สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะก็จะมาบอกวิธีแก้ปัญหา ในการรักษาแผลต้นทุเรียน ซึ่งเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ แต่ละท่านอาจจะใช้ไม่เหมือนกัน นะ สำหรับตัวยาที่ผมใช้นะครับ ก็จะ มีอยู่หลักๆ3ตัว นะครับ 1ก็คือ ดินทาหน้ายางพารา ต่อมานะครับ ก็จะเป็นฟอสอีทิลอลูมิเนียมนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือไตรอะโซฟอสซึ่งเป็นสารทดแทนคลอไพรีฟอสนะครับ เอาไว้สำหรับกันมอด อีกอย่างหนึ่งก็คือเตรียมแปรงนะครับ และก็ภาชนะสำหรับ คนส่วนผสม สำหรับขั้นตอนการผสมนะครับ เราจะผสมกัน2ตัวก่อน ในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ ดินทาหน้ายาง คุณสมบัติของเขาก็จะปิด หน้ายาง ปิด รอยอย่างอื่นเพื่อไม่กันไม่ให้ น้ำ ในพืชนะครับไหลออกมาได้นะ ใช้2ตัวนี้ผสมกันก่อน คลุกเคล้ากับน้ำนะครับ ใส่น้ำพอประมาณนะครับ ให้ไม่เยอะเกินไปนะครับ ก็ คนให้เข้ากันซะก่อน สำหรับฟอสอีทิลอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นประเภทดูดซึม ใช้ในการรักษาไฟทอปธอร่านะครับ เราจะเติม ไตรอะโซฟอสสาร กำจัดมอดตัวนี้นะครับ ใส่ไปอีกเล็กน้อย สารตัวนี้จะมีกลิ่นฉุนมากเพื่อเอาไว้กันมอดนะครับ ซึ่งมอดก็จะเป็นตัวนำพาให้ไฟทอปธอร่าลุกลามไปทั่วต้น มีแค่นี้นะครับสำหรับตัวยา รักษาแผลต้นทุเรียน เสร็จแล้วเราก็นำมาทาแผลต้นทุเรียนได้เลยนะครับ บริเวณตอ บริเวณกิ่งที่ตัดไว้นะครับ เราก็สามารถมาทาไว้เลย เพื่อป้องกันการไหลของน้ำออกมาตามท่อน้ำเลี้ยง บริเวณโคนที่มักจะเกิดอาการ ที่เรียกว่าเน่าคอดินนะครับ ก็ เราไม่ต้องขูดสามารถทาได้เลยนะครับ ทาป้องกันไว้ ตัวยาจะดูดซึมเข้าไป ในเซลล์ของพืชนะครับ แล้วก็ ช่วยป้องกันมอดและไฟทอปธอร่าได้นะครับ เมื่อทาแล้วผ่านไปประมาณ 1 วันนะครับ สังเกตที่แผลนะครับเขาก็จะแห้ง ไม่มีโรคไม่มีน้ำเยิ้มออกมานะครับ สำหรับตัวยาทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ใกล้บ้านนะครับ หรือว่าจะเป็น เคมีภัณฑ์ออนไลน์นะครับ